ยอะไรอีกอะ
ลูกคุณเวอร์
เออ เป็นเจ้าสาวโอ้
โอ้
สวัสดีจ้าทุกคนมากับมาซ้ำอีกแล้วจ้า
อันยอง
กลับมาแล้ว Return I'm back
2025 เลย คือข้ามปีมาเลย
ซึ่ง ซึ่งไม่ได้ react มานานมาก
แล้วเขาจะอุ้ยปิดช่องมาหรือเปล่า ยังอยู่
คือมันจะมี feel มาแบบเนี้ย
อ่า อย่างมาก็มา
เออ
เออเรื่องอะไรต่างๆแต่
แล้วแต่ mood แล้วแต่เอยคือ bias ส่วนหนึ่ง
ถูก อ่ะ เจิมด้วยคลิปแรกของปีเลย
ใช่ ซึ่งคือลูกสาวไอบือ comeback แล้ว
ไอเบอร์ โอ้ my god
คือไม่ได้ come นานมากตั้งแต่แบบ I am ไม่ใช่
เฮ้ย แสดงอยู่นะ ยังไงเอ่ยเพลงนี้
เพลงนี้เป็น feel แบบ pre-release ละกันเออที่ชื่อว่า
ถูกต้อง
Rebel Heart คือ teaser ที่เห็นเนี่ย คือมันจะมีความเป็น
อืม
feel แบบการละคร
ดูมีเรื่องมีราว
เออดูมีเรื่องราว
อ่า
feel MV เหมือน off the reocord
อะไรประมาณนั้น
เออ เป็น feel แบบดราม่า
feel แบบ either way อะไรประมาณนั้นเออ
เออ
ซึ่งฉันชอบนะ
เออจริงจริง mood อะไรแบบนั้นอะ
เอาเป็นว่าไปดูเลยกว่าว่าจะเป็นไง ถ้าพร้อมแล้ว let's go โอ้ อืม
สวยมาก เฮ้ยอะไรอีกอะ
ลูกคุณเวอร์
เออ
คือสับพันเหลียบตามาก มันทุกคนมี story ของตัวเองนะ
เออ
ว้าย
โอ้ เป็นเจ้าสาวโอ้
โอ้ อืม โอ้ โอ้ เพลงมีความแบบ ฮึกเหิมอ่ะ
เออ คือมันต้องมี meaning อะไรแน่ๆเลยแต่แปลไม่ออก
อืม เลิศอะเลิศอะ
เข้าไปอีกมาก สวยมากนี่ให้นะ
จริง ซีนี้มันเลิศนะ
แล้วทำไมชีเป็น เจ้าหญิงคนเดียวอ่ะ
เจ้าสาว
เออเป็นเจ้าสาว
คือเพลงให้ feel I am นะ
เออ คือมีความรวม mood อ่ะ
อืม สับ อู้ โอ้
อ่ะ
สีผมสวยมากโอ้
โอ้
โอ้ อืม ชอบที่แบบมีแบบ ซีน นักแสดงเอ็กซ์ตร้า สวยมากซีนสวยมาก
เออ
อืม เป็นคนนกคนเอ่ย
เป็น feel งั้นไป
อ่า
อ่ะเป็นยังไงกับเพลงนี้
อืม
ส่วนตัวมันแอบมีความกลิ่นอาย I am อยู่นะแต่มันก็เป็น
ชอบชัดอยู่
เออ
เออ
แต่เป็น feel I am ที่แบบ ไม่ได้เน้นสะใจไม่ได้เน้น hook จำอ่ะ
อ่ะ
เออ
คือฟังแล้วมันรู้สึกว่ามี message อะไรบางอย่างกำลังจะบอกอะไรเงี้ย่จากการที่เราฟังไม่ออก
เออ ใช
แต่เราฟังแล้วเราเฮ้ยเหมือนเขากำลังจะบอกอะไรสักอย่างเหมือน
<laughs> เออ
ฟังแล้วเหมือนได้กำลังใจอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่
หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเออประมาณนั้น
เออเป็น feel อย่างนั้นจริงๆแบบเหมือนส่งกำลังใจให้โดยที่
เออ ซึ่งเป็นกำลังใจหรือเปล่าก็ไม่รู้เออ
ไม่รู้เออ ซึ่งไม่รู้ความหมายด้วยนะ
อาจจะเป็นการกลด่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็จะไม่รู้
ไม่แต่มันมีท่อนภาษาอังกฤษไงว่า
แต่นี่ชอบ MV นะ
เออนี่ชอบมีเหมือนกัน
เคยมีภาพดีแล้วก็ชอบที่มี story เหมือนแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวของตัวเองเนาะนี่ชอบสิ่งของอีซอเขารู้สึกว่ามันมีความแบบ
อืม
ชอบโทนภาพชอบ acting ของน้องด้วยรู้สึกว่าโอ๊ย
อืม
เป็นสิ่ง
มีซีนรองนะเออ
ที่ชอบ อะไรอย่างนี้ของ จริงๆก็ดี
อืม
จริงๆของทุกคนดี
ดีดีทุกคนคือทุกคนมี
เออ
story ของตัวเอง
เออ
แล้วแต่จะตีความ
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบสุดๆเออก็เป็นเพลงที่โอเคเป็น
เออ
playlist จริงๆ
อืม
ก็รู้สึกได้เลยอาจจะแบบไม่ได้แบบอุ๊ย ฮุก
ฮุกจำฮุกอะไรขนาดนั้น
จำ ตี ตีหัวเลยก็ไม่แต่ที่รู้ว่าเป็นเพลงที่แบบ คือฉันจะฟังทุกวัน
อืม
ได้เลยอะไรเงี้ย
คือมันมี
อืม
ท่อนที่ชอบ
อือหือ
คือมันเป็นท่อน นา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 แล้วก็เป็นท่อน bridge
นี่คือร้องเพลงอยู่เหรอ กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ มีด้วยเหรอวะในเพลง
มันมีท่อนนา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 นั่นแหละแล้วก็ท่อน
เออ
bridge แล้วมันจะมีท่อน high สุดท้ายคืออันนั้นคือแบบ
อ่า
ตุ้มแต่อาจจะไม่ตุ้มเท่ากับ i am ขนาดนั้นแต่มันรู้สึกแบบ
อืม
fulfill
อืม
เออเป็นท่อนที่แบบ
เอาจริงองค์รวมดี
เออองค์รวมดีก็ถือว่าถูกจริต
คือเดาไม่ออกว่าถ้ามาทรงเนี้ยแล้ว title จะเป็นยังไง
เออ
คืออัลบั้มคือ empathy
อืม
เออมันคือแบบว่าให้อกเห็นใจคนอื่นเออ
เออเห็นอกเห็นใจ
อันนี้จะเป็นเสี้ยวหนึ่งในความหมาย
อืม
ของ empathy ก็ได้เออ
ก็รอดูว่า comeback จริงๆจะเป็นยังไงจะมาเวไหนวันที่3กุมภาเจอเลย
จะเป็นยังไง เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเออ
อ่ะ
คือฉันชอบดนตรีนะดนตรีของเพลงเนี่ยคือมันจะมีความแบบ ร็อกร็อกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออทรงนี้ก็ดูเป็นไอบูดีนะ
อืม ก็เป็นฟีไอบึ
เออนอกจากในไอบูที่ใน
เออ
MV แล้วก็จะมีแบบว่า
นักแสดงคนอื่น
เออแสดงอื่นนะอันนั้นก็อาจจะหมายถึงว่า relate กับ เรา
เออ
หมายถึงคนเรานี่แหละเออ
ก็ท่อนฮุกมันก็บอกแล้วไง love me hate me
เฮดมีแบบแต่ว่าอยู่แบบเออ
เธอไม่เป็นทางฉันได้ไงเออ
บ่มีทางเป็นไปบ่ได้เด็ดขาด
เออ ไม่มีใครเป็นได้ไม่มีใครเป็นไอบูได้
อืมคือไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงเราได้คือ
ใช่
message ดีมากนะ
เออ
เออ
คือมัน relate กับทุกคนแล้ว relate กับคนรองด้วย
จริง ถูกสุด
เออนี่เชื่อว่าตอนที่อัดอยู่พวกชีคงจะ emo กันสุดๆอะ
ๆเออจริงๆมันก็ emo นะเพลงเนี้ยเออ
จริง
เป็น emo แบบว่าเลิศๆอ่ะ
เป็น emo แบบที่ไม่ใช่เพลงเศร้า
เออเป็น feel แบบ อย่างเงี้ย
เออ
เออเป็นอย่างนั้น
แบบฉันหึบ
เออเป็นอย่างนั้น
ฉันสู้
อะไรแบบนั้นเออ
เอออ่ะก็จบไปแล้วสำหรับเพลงนี้ใครชอบเพลง
คือไม่พูดนานอะดิคือมันลืมมาดิ
อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับเพลงนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบ อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับเพลงนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ อ่ะสับสนอ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบเพลงนี้ อ่ะจบแล้วสำหรับ comeback นี้ของไอบึใครที่ชอบคลิปนี้ อ่ะก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยจ้า
สันนี้อันยอง